2013 Volvo V40 T5 Sport Hatchback ขนาดคอมแพคที่เน้นสมรรถนะ ความปลอดภัยและความคุ้มค่า ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง รองรับเบนซิน 95 E20 E85 ประเภทเครื่องยนต์ เบนซิน 5 สูบ DOHC 20 วาล์ว เทอร์โบ ความจุ 1,984 ซีซี หรือ 2.0 ลิตร กำลังสูงสุด 213 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ที่ 2,700 ถึง 5,000 รอบต่อนาที เกียร์ อัตโนมัติ 6 จังหวะ Geartronic ระบบขับเคลื่อน ล้อหน้า FWD อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 6.9 วินาที ระบบเบรก ABS EBD EBA ระบบควบคุมการทรงตัว DSTC และระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ROPS เทคโนโลยี City Safety ถุงลมนิรภัยรอบคัน ทั้งความแรง ความหรู และความปลอดภัย ใครหา V40 ตัวแรง T5 อยู่ ห้ามพลาด
คิดถึงรถ คิดถึงเรา